แล้วอย่างการฉีดโบท็อกซ์ไปอะค่ะควรจะมีข้อระวังอะไรบ้างไหมคะ
ถ้าหนังตาตกส่วนใหญ่จะเกิดจากการฉีดบริเวณหัวคิ้ว
แล้วถ้าฉีดโบท็อกซ์ไปแล้วทำให้เกิดหนังตาตกอะค่ะมันจะส่งผลอันตรายกับดวงตาเราไหม
ทำให้ตามันปิดไปเลย อันนี้คนไข้จะมองไม่เห็นข้างหนึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับรายการสวยวันสวยคืน by สวดค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับต้านนะคะแล้วก็คุณหมอจนานั่นเองค่ะ
จะนา ค่ะ
คือหนูเลื่อนในติ๊กตง TikTok เนี่ยแหละแล้วหนูไปเจอแบบว่าคนเขามาโพสต์
อืมติ๊กตรง อืม
ว่าฉีดโบท็อกซ์อะแล้วแบบเกิดแบบว่าหนังตาตก
อ๋อ เห็นอยู่นะ ตอนนี้เห็นที่ว่าตา
ใช่น่ากลัวมาก
ตาปิดไปข้างหนึ่ง
ถูกต้องค่ะคุณหมอและหนูอยากจะรู้ว่าการฉีดโบท็อกซ์และหนังตาตกเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนไหม
อืม ต้องบอกว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ถ้าสมมติว่าเทคนิคการฉีดหรือการฉีดที่มันแบบผิดชั้น หรือว่า เอ่อ การฉีดยาที่มีการ dilute มากจนเกินไป อันนี้อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดมากขึ้น แต่มันก็จะมีคนไข้ในบางกลุ่มที่ anatomy เขาฉีดยังไงก็ตก เออซึ่งคนไข้จะให้ประวัติว่าฉีดแล้วตกทุกครั้ง
อืม
หรือแบบเคยฉีดแล้วตกมาก่อน อันนี้เราก็ต้องระวัง เพราะว่า anatomy ของแต่ละคนคือหมายถึงว่า เอ่อ ลักษณะการวิ่งของกล้ามเนื้อหรือการพาดผ่านของกล้ามเนื้อของแต่ละคนนะคะ มันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราอาจจะต้องเช็คว่าแบบเฮ้ยเราเคยฉีดแล้วเราเคยตกหรือเปล่า ถ้านอกจากถ้าหมอฉีดว่าเทคนิคถูกต้องแล้ว สิ่งที่ต้องกังวลก็คือ anatomy เราไม่เหมือนคนอื่นหรือเปล่า
แล้วมันจะเป็นจำเป็นด้วยไหมคะที่แบบว่าฉีดผิดจุดอะไรประมาณเนี้ยแล้วเกิดทำให้หนังตาตกได้
อ่ะ ถ้าหนังตาตกส่วนใหญ่จะเกิดจากการฉีดบริเวณหัวคิ้ว
อ่า
อ่า แต่ถ้าคิ้วตกจะเกิดจากการฉีดบริเวณหน้าผาก สมมุติว่าเราฉีดบริเวณหัวคิ้วใช่ไหม แล้วถ้าเราฉีดลึกเกิน หรือเราฉีดผิดจุด มันอาจจะร่วงลงมาตรงโดนกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการยกหัวตา อันนี้อาจจะก่อให้เกิดคิ้ว อ่า ตาตกได้
อืม
ซึ่งถ้าเกิดตาตกแล้วเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าถ้าเรารีบรักษามันอาจจะหายเร็วขึ้นได้ แต่ถ้าเราปล่อยไว้ก็คือต้องรอจนกว่าจะหมดอายุของโบท็อกซ์
อืมแล้วมีวิธีแก้ไหมคะคุณหมอ
ปกติแล้วตัวโบท็อกซ์อะค่ะ มันไปจะ มันจะไปจับกับตัวรับ บริเวณกล้ามเนื้อของเราเนาะ เออ ทีเนี้ยเนี่ยถ้าสมมติว่ามันจับ มันยังจับกันไม่แน่น แล้วเราใช้ยาหยอดตาช่วย อันนี้มันจะฟื้นตัวเร็วขึ้น แต่ถ้าเราปล่อยไว้มันนานจนกระทั่งสองอาทิตย์แล้วเราไม่ได้หยอดตา การหยอดตาจะไม่ช่วยละ
ค่ะ
ดังนั้นก็คือเราอาจจะต้องรอฤทธิ์ของโบท็อกซ์มันหมดคือที่ประมาณ สี่ถึงหก เดือน
แล้วถ้าสมมติว่าเราฉีดยี่ห้อนี้ไปแล้วแล้วเราสามารถเปลี่ยนยี่ห้ออื่นไปอะค่ะมันสามารถเกิดอาการหนังตาตกด้วยไหม
ตาตกหรือคิ้วตกไม่ได้อยู่กับ ไม่ได้ขึ้นเกี่ยวกับยี่ห้อโบท็อกซ์
ยี่ห้อนั้น อ่า
อ่า แต่ในกรณีที่ เอ่อ ใช้ยาที่เจือจางมากๆนำมาฉีดบริเวณ เอ่อ หัวคิ้ว อันนี้อาจก่อให้เกิดเพิ่มความเสี่ยงต่อการตาตกได้
อืม
ดังนั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่ฉีด การ dilute ยาที่ผิดปกติ หรือในกรณีที่ anatomy ผิดปกติ อันนี้เป็นความเสี่ยงในการเกิดได้
แล้วอย่างการฉีดโบท็อกซ์ไปอะค่ะควรจะมีข้อระวังอะไรบ้างไหมคะ
โอเค หลังจากการฉีดโบท็อกซ์อะค่ะ เราจะแนะนำคนไข้ทุกเคสเนาะว่าหนึ่ง
ค่ะ
ห้ามนอนราบ สี่ ชั่วโมง
อืม
ห้ามนวดหน้าอบซาวน่าทำทรีทเมนต์นวดคลึงบริเวณที่ฉีดประมาณ สอง สัปดาห์ โดยเฉพาะหัวตา เนื่องจากว่าปกติแล้วอะค่ะ ในช่วง สอง สัปดาห์แรกบางคนยาฉีดเข้าไปมันก็จะอยู่บริเวณนั้นยังไม่ได้กระจายไปหมด บางคนไปนวดหัวตา นวดหัวคิ้ว อันนี้อาจจะทำให้ร่วงมามาเจอบริเวณ เขาเรียกว่า เอ่อ กล้ามเนื้อที่ใช้ในการยกตาได้ ดังนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะก่อให้เกิดตาตกได้เช่นเดียวกัน
แล้วถ้าฉีดโบท็อกซ์ไปแล้วทำให้เกิดหนังตาตกอะค่ะมันจะส่งผลอันตรายกับดวงตาเราไหม
มันไม่ได้ส่งผลอันตรายต่อตัวลูกตา แต่ด้วยความที่ว่า เอ่อ กล้ามเนื้อในการยกตามันทำ มันไม่ทำงานเนาะ ทำให้ตามันปิดไปเลย อันนี้คนไข้จะมองไม่เห็นข้างหนึ่ง อืม
อืมแล้วถ้าแบบว่าเขาเนี่ยก็เคยมีเหตุการณ์นี้ไปแล้วแล้วสมมติว่าเขามีโอกาสได้กลับมาฉีดอีกครั้งอะค่ะเขาจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกไหม
อืม ถ้าฉีดถูกเทคนิคโอกาสเกิดน้อย แต่ถ้าผิดที่ anatomy ยังไงก็เกิด
โอเคค่ะคุณหมอคือแบบได้ความรู้เยอะมากทุกคนก็ทุกคนก็แบบว่าควรระวังในการฉีดโบท็อกซ์แล้วก็เลือกคุณหมอแล้วก็แพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะคะก็ใครนะคะอยากจะเอ่อฉีดโบท็อกซ์ที่สนใจฉีดโบท็อกซ์ก็มาฉีดได้นะคะที่ Seven Day Clinic ค่ะเรามีคุณหมอจนาแบบว่าเชี่ยวชาญนะคะทำให้เราเนี่ยสวยแล้วก็มั่นใจขึ้นแน่นอนนะคะ
<chuckles>